ครั้งแรกและที่เดียวที่รวบรวมสารสกัดไว้เยอะที่สุดด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของเวลยูอัดแน่นสารสกัดเกรดพรีเมียมมากถึง แปด ชนิด ถูกคิดค้นมาโดยเฉพาะเพื่อแก้ปัญหาข้อเสื่อม แปด ประการได้หมดจดและตรงจุดมากกว่าที่เคยมี
ปัญหาข้อเสื่อมแบบนี้ค่ะจริงๆอยากให้ดูในเรื่องของอาการที่มันเกิดขึ้นมากกว่าเพราะว่าอาการเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองอย่างก็คืออาการแรกคืออาการที่เราอะค่ะมองเห็นมันแบบชัดเจนเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นข้อฝืดข้อขัดหรือว่าจะเป็นในส่วนของการที่มีเสียงก๊อบแก๊บการที่มันรู้สึกเจ็บเสียวหรือแม้กระทั่งมันปวดบวมแดงร้อนอักเสบขึ้นมาแบบนี้แต่ว่ามันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นอาการที่มันเหมือนมันซ่อนอยู่ข้างในต้องการการตรวจแบบละเอียดมากขึ้นจากคุณหมอแบบนี้ค่ะอย่างเช่นกระดูกบางซึ่งเราไม่เคยตรวจเรื่องพวกนี้เป็นเบสิกกันอยู่แล้วอันต่อมาก็คือในส่วนของกระดูกก่อนแล้วก็แตกง่ายมากขึ้นกระดูกมันบางอยู่แล้วแล้วถ้าเรายิ่งไม่แก้มันนะคะมันก็จะกลายเป็นว่ายิ่งเวอะยิ่งหวะปัญหาต่อมากล้ามเนื้อเส้นเอ็นมันหย่อนการที่เราสูญเสียคอลลาเจนไปเรื่อยๆอะค่ะก็จะทำให้ความกระชับความยืดหยุ่นทุกอย่างเนี่ยมันลดลงคราวนี้สิ่งสุดท้ายที่เราไม่อยากให้เกิดเลยจริงๆก็คือการที่มีข้อต่อผิดรูปผิดร่างซึ่งถ้ามาถึง step เนี้ยค่ะไม่มีทางที่จะกินอะไรแล้วสามารถแก้มันได้ยังไงก็ต้องผ่าตัดต้องเสียเงินเป็นแสนๆซึ่งอาการท้ายๆอย่างที่เมื่อกี้พูดไปอะค่ะเราไม่เห็นเพราะฉะนั้นในท้องตลาดอะค่ะมันก็จะยังเหมือนไม่มีผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่มันสามารถออกมาดูแลครบทุกอาการตรงนี้ได้แบบนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่ได้ฟังผู้เชี่ยวชาญบอกไปแล้วนะคะว่าภาวะข้อเสื่อมเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่อาการที่เรามองเห็นได้และวันนี้ค่ะเรามีนัดกับผู้ใช้จริงถึงสี่ท่านที่ผ่านมานะคะเขาใช้ชีวิตกันยังไงนะคะและหลังจะได้ร่วมทดลองใช้ผลิตภัณฑ์เวลยูตัวนี้แล้วเนี่ยชีวิตก็เปลี่ยนไปยังไงบ้างเราไปหาคำตอบกับพวกเขากันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเจนี
สวัสดีค่ะ ส่วัสดีค่ะ
และนี่คือแขกรับเชิญของเราคนแรกนะคะจากร้าน
ค่ะ
Number One ค่ะคือเจนีเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะจนต้องพึ่งพาเวลยูคอลลาเจนทานมาเป็นประจำเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทานมานานแล้ว คือพี่อะเวลาเดินเสียงดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ แล้วก็ปวดข้อปวดเข่า เพราะว่าเรายืนจัดของยกของ
อืม ค่ะ อ่าโอ้โห
ไปหาคุณหมอก็แล้ว คุณหมอก็ให้ทานคอลลาเจนบ้างแคลเซียมบ้าง
ค่ะ อ่า
แต่ปัญหามันก็ยังเป็นเป็นหายหายพอดีว่ามีคนจาก
ค่ะ
อาร์ เอส Mall เนี่ย
อ๋อ
โทรมา บอกพี่มีตัวเวลยูสูตรใหม่
ค่ะ
ซึ่งเขาก็อธิบายว่าสูตรเนี่ยเขาเน้นโดยตรงเลยว่าบำรุงเกี่ยวกับข้อเข่า
อืม ค่ะ
แล้วก็กระดูกตัวเก่าเราก็ว่าดีแล้วอะ
เออ
ตัวใหม่มันดีกว่าตัวเก่าอีกตอบรับทันทีเลยค่ะ ได้ทานปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกประหลาดใจ เพราะว่าอาการเนี่ยมันดีขึ้นจนถึงปัจจุบัน เวลาหลายเดือนผ่านไปเนี่ยอาการต่างๆเนี่ยไม่มีให้เห็นเลย
ดีใจกับเจนีด้วยจริงๆเลยนะคะเชื่อว่าคุณผู้ชมก็รู้สึกอย่างนั้นค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติแล้วอาการที่มันเคยเป็นหงุดหงิดใจเป็นเป็นหายหายไม่มีมารบกวนจิตใจอีกแล้วยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะยังมีอีกหลายท่านเหมือนกันเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
ไม่เป็นแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอ๋
สวัสดีค่ะ
เกรงใจมากเลยเพราะพี่เอ๋กำลังง่วนอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวนะพี่เอ๋ยืนทำเองขายเองรับลูกค้าเองทอนตังเอง ยืนตลอดไม่ได้นั่ง
พี่ยืนขายอย่างเงี้ยวันหนึ่งอะสี่ห้าชั่วโมงเวลาลูกค้าเยอะๆอะมันจะปวดเข่ามีอาการบวมแดงเวลาเป็นหนักๆอะค่ะเคยถึงขั้นแบบเดินไม่ได้ลุกขึ้นยืนไม่ได้ต้องไปหาคุณหมอแล้วฉีดยาที่เข่าเลยค่ะคือจริงๆอะคอลลาเจนมันมีหลายตัวที่พี่ลองกินมาแต่มันไม่ดีเท่าตัวเวลยูตัวนี้เลยอะค่ะเวลยูสูตรใหม่ชงแล้วเนี่ยน้ำใส
โอ้ อืม โอ้ ค่ะ ค่ะ
ไม่มียังไม่มีตัวไหนที่เคยไปกินแล้วเห็นแบบนี้นะก็คือใสไม่คาวดื่มง่ายพี่ทานมาได้ประมาณสองเดือนแล้วนะตัวเนี้ยก็คือยังไม่มีอาการกลับมาเลยอะยังไม่รู้สึกปวดขาไอ้ที่เคยปวดเคยดังก๊อบแก๊บก็ไม่มี
อืม ค่ะ อืม เชื่อแล้วล่ะค่ะเพราะเดี๋ยวนี้นะพี่เอ๋ไม่มีปิดร้านเร็วนะ <laughs> แล้วก็ไม่หยุดด้วยคุณผู้ชมค่ะคือทำงานแบบสู้ตายมากเพราะสุขภาพเราแข็งแรงนั่นเองค่ะวันนี้ขอบคุณพี่เอ๋นะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะแหมไม่เกี่ยงเลยงานในบ้านก็เก่งงานนอกบ้านก็เก่งนะคะนี่เมื่อกี้เห็นแล้วนะขับรถเองขนลังผลไม้เองและเดี๋ยวจะขับไปส่งลูกค้าเอง
สวัสดีครับ ครับ ใช่ครับตอนนี้ก็ทำมาเป็นสิบปีแล้วครับหนักอยู่
แล้วมีปัญหาเรื่องของสุขภาพด้วย
ก็มีครับบางครั้งก็คือต้องหยุดงานไปเลยครับ สามสี่ วันอะไรเงี้ยครับ
พี่บีนี่ถึงได้ว่าเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะของคุณผู้ชายหลายๆคนค่ะที่ชอบทนทนเหลือเกินนะคะเจ็บปวดแค่ไหนก็ไม่บ่นแล้วก็เป็นตัวแทนของผู้ชายที่กินยาอีกด้วยนะคะและพี่บีมาลองเวลยูคอลลาเจนสูตรใหม่นี้ได้ยังไงคะ
อ๋อเพราะลูกสาวครับตอนนี้ก็ทานมาก็คือประมาณสองเดือนกว่าๆแล้ว
ค่ะ อืมอุ้ยและอาการที่เราเคยเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ไม่มีเลยครับตอนนี้
เวลาจะยกของก้มแล้วปวดหลัง
ก็ไม่มีครับ
อาการอื่นๆที่มาเคยกวนใจไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับ
ทุกวันนี้ต้องหยุดงานไหม
ไม่ต้องหยุดแล้วครับ
เพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะลองเปิดใจแล้วก็ลองเวลยูคอลลาเจนสูตรใหม่นี้ดูนะคะเหมือนกับพี่บีค่ะชีวิตคุณจะได้ดีขึ้นนะคะขอบคุณพี่บีค่ะ
ครับ
ค่ะแนะนำอย่างนี้เลยนะคะว่าพี่เปิ้ลเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะคือทำงานตลอดทำงานเกือบทุกวันจะได้พักก็แค่เสาร์อาทิตย์ปัญหาสุขภาพตัวเองเป็นไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ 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 หมอบอกว่าเป็นเข่าเสื่อมกระดูกบาง
อืม อืม
ก็ไปหาซื้อคอลลาเจนมาทานทั้งตลาดเนี่ยพี่
ค่ะ
ทานหมดแล้ว พี่ก็เลยมาเจอเวลยู
ค่ะ
แตกต่างจากตัวอื่นมากที่พี่เคยทานมา กินง่ายไม่คาว
อ่า
พี่กินได้สองเดือน มันไม่กลับมาเป็นอีกเลย
ค่ะ
ตัวนี้
อุ้ยดีจังเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้มันคือตอบโจทย์ตรงจุดเลยเนาะ
ใช่ประทับใจมาก
ไม่เปลี่ยนใจแล้วนะ
ไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ
<laughs> เพราะตอนนี้สุขภาพดีแล้วขอบคุณพี่เปิ้ลมากขอบคุณค่ะ
ใช่สุขภาพดี ใช่ค่ะค่ะสวัสดี
จากที่เราพูดไปเรื่องอาการทั้งหมดตรงที่ผ่านมาค่ะมันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ด้วยคอลลาเจนอย่างเดียวเพราะคอลลาเจนอย่างเดียวมันก็จะช่วยในส่วนเฉพาะตรงบริเวณข้อตรงบริเวณปลายของกระดูกอย่างเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะการที่เราจะทานให้ครอบคลุมอะค่ะเราก็จะต้องทานหลายๆอย่างประกอบกันนะคะอย่างสารสกัดอะค่ะเราก็จะแบ่งออกมาทั้งหมดอะค่ะเป็นสามกลุ่มกลุ่มแรกอะค่ะก็จะเป็นกลุ่มที่แก้การข้อขัดข้อฝืดเสียงก๊อบแก๊บ เจ็บเสียวแล้วก็ปวดบวมแดงร้อนค่ะเราก็ควรจะทานคอลลาเจนที่เป็นเปปไทด์ซึ่งอันเนี้ยมันจะเน้นไปที่การสร้างความหนาแน่นให้กับมวลกระดูกอันต่อมาก็คือตัวคอลลาเจนไตรเพปไทด์ก็คือจะไปเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงข้อแล้วก็ยังเป็นส่วนประกอบที่แข็งแรงให้กับพวกเล็บผิวผมพวกนี้ได้ด้วยนะคะแล้วก็อันต่อมาก็คือคอลลาเจน type ทู เน้นไปที่การซ่อมแซมข้อต่อแล้วก็ยังสามารถทำให้ตัวกระดูกอ่อนนะคะมันสามารถสร้างคอลลาเจนได้ด้วยตัวเองกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่แก้อาการกระดูกบางกระดูกแตกหักง่ายแล้วก็พวกข้อต่อผิดรูปผิดร่างค่ะก็อย่างเช่นตัวแคลเซียมมันสามารถเพิ่มความแข็งแรงให้กับกระดูกของเราได้อยู่แล้วตัวต่อมาก็คือตัวแมกนีเซียมมันจะช่วยกันกับตัวแคลเซียมในการดูดซึมแล้วก็ทำให้กระดูกเนี่ยมันยิ่งแข็งแรงมากขึ้นตัวต่อมาก็คือตัวจมูกถั่วเหลืองจะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับความหนาแน่นของตัวกระดูกนะคะตัวสุดท้ายในกลุ่มนี้ก็คือตัววิตามิน ดี สาม นะคะจะช่วยในเรื่องเกี่ยวกับกระดูกบางสามารถกลายเป็นกระดูกที่แข็งแรงได้เป็นอย่างดีเลยนะคะกลุ่มสุดท้ายค่ะก็จะเป็นกลุ่มที่สามารถเพิ่มเรื่องของการดูดซึมแล้วก็สามารถทำให้สารสกัดอะค่ะเข้าไปทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นคือตัววิตามินซีมันสามารถที่จะ